สวัสดีครับผมนายนิวัฒน์ นินสกุลนะครับครูอาสาสมัครตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ วันนี้พบกันในรายวิชาการเงินเพื่อชีวิตสองรหัสวิชาสคสองสองศูนย์หกนะครับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของหนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบนะครับในในเมื่อถึงคราวจำเป็นที่ต้องใช้เงินแต่ไม่สามารถที่จะกู้เงินจากสถาบันการเงินใดๆได้นะครับ เราก็จะนึกถึงการกู้เงินนอกระบบที่จะได้ได้เข้ามาเร็วไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือต้องใช้บุคคลใดๆไปค้ำประกันนะครับ เราอาจจะลืมนึกถึงเล่ห์เหลี่ยมหรือกลโกงที่อาจแฝงมากับการกู้เงินนอกระบบ ลักษณะกลโกงของหนี้นอกระบบที่เราเจอเจอกันบ่อยๆนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือใช้ตัวเลขน้อยๆเพื่อจูงใจ นายทุนเงินกู้นอกระบบมักบอกตัวเลขน้อยๆเพื่อจูงใจผู้กู้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินผ่อนต่องวดหรือดอกเบี้ยเช่นกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้ผ่อนวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นระยะเวลาเก้าสิบวัน แต่เมื่อคำนวณแล้วต้องจ่ายหนี้คืนถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทภายในระยะเวลาสามเดือน งั้นแสดงว่าดอกเบี้ยจะสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสามเดือนหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับ แบบที่เจ้าหนี้บางรายก็อาจจะบอกแค่อัตราดอกเบี้ยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อวันต่อเดือนหรือว่าต่อปี เช่นเจ้าหนี้รายหนึ่งปล่อยเงินกู้ สามเปอร์เซ็นต์ ลูกหนี้เห็นว่าอัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าสถาบันเงินก็แห่กันไปกู้เงินแต่เมื่อคำนวณดอกเบี้ยทั้งปีแล้วลูกหนี้ก็จะตกใจ เพราะดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นดอกเบี้ยต่อวัน ถ้าคิดเป็นต่อปีก็จะสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ให้เซ็นเอกสารที่ไม่ได้กรอกตัวเลขนอกจากใช้ตัวเลขค่างวดหรือดอกเบี้ยน้อยๆดึงดูดลูกหนี้แล้วเจ้าหนี้บางรายก็ใช้ให้ลูกหนี้เซ็นสัญญากู้ยืมเงินโดยที่ไม่ได้กรอกตัวเลข ลูกหนี้รายหนึ่งต้องใช้เงินคืนเจ้าหนี้ถึง หนึ่งแสน บาท ทั้งๆที่กู้เงินมาแค่ สองหมื่น บาท เพียงเพราะไปเซ็นสัญญาในเอกสารที่ยังไม่ได้กู้กรอกจำนวนเงินกู้ สาม ไม่ให้ลูกหนี้อ่านเอกสารที่ต้องเซ็นเจ้าหนี้บางรายไม่ยอมให้ลูกหนี้อ่านเอกสารที่ต้องเซ็น เช่นเจ้าหนี้หวังจะยึดเอาที่ดินของลูกหนี้ที่มาค้ำประกันเงินกู้ จึงหลอกว่าอ่ะเป็นการทำสัญญาจำนองแต่ที่แท้จริงแล้วเป็นสัญญาขายฝาก สี่ บีบให้เซ็นสัญญาเงินกู้เกินจริง เจ้าหนี้บางรายบีบบังคับให้ลูกหนี้เซ็นสัญญาเงินกู้เกินจริง ยกตัวอย่างเช่น กู้ หนึ่งหมื่น แต่บังคับให้เซ็นเอกสารที่เขียนว่าขอกู้ สามหมื่น บาท ลูกหนี้บางรายจำเป็นต้องใช้เงินก็จำใจต้องเซ็นสัญญาฉบับนั้นนะครับ ห้า ทำสัญญาขายฝากแทนสัญญาจำนอง เจ้าหนี้หลายรายหลอกลูกหนี้ให้ทำสัญญาขายฝากแทนสัญญาจำนอง ถึงแม้ว่าเจ้าหนี้จะอ้างว่าเป็นการค้ำประกันกู้เหมือนกัน แต่การบังคับหลักประกันต่างกันนะครับ สัญญาขายฝาก สัญญาขายฝากจะทำให้กรรมสิทธิ์ของบ้านหรือที่ดินหรือตกเป็นของเจ้าหนี้ตั้งแต่วันที่ทำสัญญา ซึ่งลูกหนี้จะต้องไถ่บ้านหรือไถ่ที่ดินคืนภายในระยะเวลาที่กำหนด หากช้าเพียงวันเดียว บ้านหรือที่ดินนั้นจะตกเป็นของเจ้าหนี้โดยทันที โดยที่เจ้าหนี้ไม่ต้องมีหนังสือแจ้งหรือฟ้องศาลเพื่อบังคับคดีใดๆ นะครับ เจ้าหนี้บางคนจึงพยายามที่จะ บ่ายเบี่ยงหลบหน้าลูกหนี้เพื่อไม่ให้ มีโอกาสได้ไถ่ถอนบ้านหรือที่ดินนั้นคืนในเวลาที่กำหนด หรือไม่ยอมขยายเวลาไถ่ให้ การขยายเวลาไถ่ต้องทำเป็นหลักฐานเป็นหนังสือพร้อมลงลายมือชื่อนะครับ โดยเฉพาะ บ้านหรือที่ดินที่ทำเลดีๆ เมื่อมีมูลค่ามากกว่ายอดหนี้ นะครับ สัญญาขายฝากกับสัญญาจำนองไม่เหมือนกัน หก หลีกเลี่ยงให้กู้โดยตรง หลายครั้งที่ที่สัญญาอำพรางเงินกู้ถูกนำมาเพื่อหลอกล่อผู้ที่เดือดร้อน เรื่องเงินกับบริษัทผ่อนสินค้าหรือบริษัทบัตรเครดิต เช่น ลูกหนี้รายหนึ่งติดต่อขอกู้เงินกับเจ้าหนี้นอกระบบจำนวน สองหมื่น บาท เจ้าหนี้บังคับให้ลูกหนี้ใช้บัตรผ่อนสินค้าหรือบัตรเครดิตซื้อสินค้าที่กำลังเป็นที่นิยมมูลค่า สองหมื่นสามพัน บาท เพื่อมาแลกกับเงินกู้ สองหมื่น บาท ลูกหนี้ได้เงินมาแค่ สองหมื่น บาท แต่ต้องแบกภาระเงินกู้สูงถึง สองหมื่นสามพัน บาท และยังมีภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายอีกต่างหาก ส่วนเจ้าหนี้แทบจะไม่มีความเสี่ยงใดๆเลย แถมยังได้สินค้าในราคาถูกอีกด้วย ทวงหนี้โหด นอกจากดอกเบี้ยที่มีภาระแสนแพงแล้ว ลูกหนี้เงินกู้นอกระบบอาจต้องเจอกับการทวงหนี้โหด หากไม่ชำระตรงตามเวลา ซึ่งเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้แค่ขู่หรือประจานให้ได้อาย แต่บางรายอาจทำถึง ขั้นทำร้ายร่างกายนะครับ วิธีการป้องกันภัยหนี้นอกระบบนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเราครับ หยุดใช้เงินเกินตัว วางแผนการเงินล่วงหน้า คิดให้ดีก่อนตัดสินใจก่อนหนี้ ถ้าให้ดี เลือกกู้ในระบบ ก่อนจะกู้ศึกษารายละเอียดของผู้ให้กู้ให้ดีก่อน และก็คิดอ ดอกเบี้ยที่เราจำเป็นต้องชำระคืน นะครับ หากจำเป็นต้องกู้ต้องใส่ใจในเรื่องของ เราต้องไม่เซ็นสัญญาในเอกสารที่ยังไม่ได้กรอกข้อความหรือวงเงินไม่ตรงกับความจริง ตรวจสอบข้อความในสัญญาเงินกู้รวมถึงดูว่าเป็นเงื่อนไขที่เราทำได้จริงหรือไม่ เก็บสัญญาคู่ฉบับไว้กับตัวเพื่อเป็นหลักฐานการกู้ ทำสัญญาจำนองแทนทำสัญญาขายฝากเพราะการขายฝากจะทำให้การมาสิทธิ์ตกเป็นของเจ้าหนี้ทันทีหากผู้ให้กู้มาไถ่ถอนตามคืนในระยะเวลาที่กำหนด และสุดท้าย ติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำ เราได้เจอภัยต่างๆในที่เข้ามานะครับจากโลกอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมีทั้งดีและมีทั้งร้ายนะครับวันนี้ เจอกันแค่นี้สวัสดี สวัสดีครับ